โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ RB หรือว่า Wing Back ฝั่งขวานะครับที่มีฝีเท้าที่ดีที่สุดวันนี้จัดมาให้ top 6 นะมี 6 อันดับแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะฮะ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการ Website Over Top Up หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
มาครับอันดับที่ 6 นะครับตัวแรกนะครับอันดับที่ 6 จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับร่วมกันเนาะเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนครับเป็น OVR 84 นะครับเป็นอัควินคูร่าเนาะ ส่วนสูงครับ180 ความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 นะ จากเปรูนะครับพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งครับท่า skill 3 ดาวนั่นเองนะครับ ฝีเท้านะครับ 94 เนาะการเร่งความเร็ว 95 ความเร็วการวิ่ง 94 ครับ การเลี้ยง 79 นะครับการรับ 71 แล้วก็สภาพร่างกายครับ 81 ส่วนการส่งบอลครับ 71 แล้วก็การยิงครับ 69 นั่นเองนะฮะ ส่วน Work Rate ครับเป็นกลางๆเนาะก็มีพลังแฝงยิงประตูจากที่ไกลครับแล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับ ตอน กิจคาฟูเนาะที่ให้แลกก็ <laughs> น่าจะหากันให้ควักหรือเปล่าตัวนี้นะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับคลับคล้ายคลับคาเนาะส่วนทางด้านของราคาครับอยู่ที่ประมาณ 400,000 นะครับ สำหรับอันดับที่ 6 นะเดี๋ยวไปดูอันดับที่ 6 ตัวที่ 2 กันเลยฮะ มาครับอันดับที่ 6 ตัวที่ 2 ครับเป็นแจงโก้เนาะ OVR 80 นะครับ ส่วนสูง 181 ฮะความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 เนาะ พลังงานให้มานะครับ 4 ดาวท่า skill 3 ดาวครับผม ฝีเท้าครับ 94 ครับการเร่งความเร็ว 95 แล้วก็ความเร็วการวิ่งครับ 93 การเลี้ยง 72 ครับการรับ 67 สภาพร่างกายครับ 78 นะฮะแล้วก็ การส่งฮะ 61 การยิง 55 เนาะ นี่ครับส่วน พลังแฝงครับให้มาเป็นเลี้ยงเร็วนะครับ work rate เป็นกลางๆนะครับเหมือนตัวที่แล้วเลยนะฮะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 140,000 นะครับถึง 160,000 นั่นเองนะครับ สำหรับแจงโก้นะฮะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะ มาครับอันดับที่ 6 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันหน้าตาไม่เหมือนเลยนะเป็นเปโลโปโลนะครับจากสเปอร์นั่นเอง OVR 91 เนาะ ในเรื่องฝีเท้าก็ติดใน top 6 นะฮะ ส่วนสูงครับ 173 นะครับ ความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 เนาะ จากสเปนพลังงานให้มาเต็ม 5 ดาวเลยครับท่า skill 3 ดาวนั่นเอง ส่วนฝีเท้าครับ 94 ครับ การเร่งความเร็ว 92 แล้วก็ความเร็วการวิ่ง 96 ฮะ การเลี้ยงบอล 90 ครับ การรับ 82 แล้วก็สภาพร่างกายครับ 79 ส่วนการส่งครับ 84 นะ การยิง 76 นั่นเอง work rate เป็นสูงกลางครับ เป็นแบ็คที่ชอบเล่นเกมบุกนะ การยิงประตูครับ จากที่ไกลนะพลังแฝงแล้วก็มีเลี้ยงเร็วนะครับ เลี้ยงเร็วนี้ มีมา 3 ตัวแล้วนะ เดี๋ยวมาดูราคานะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านถึง 6 ล้านนั่นเองนะครับสำหรับเปโรปอโลเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอันดับ 6 เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 5 กันเลยฮะ มาครับ อันดับที่ 5 นะครับก็จะมีอันดับร่วม 2 ตัวเนาะ ก็เป็นตัวเดิมนะ แต่ OVR 85 นะครับ เป็นอักวินคูล่าเนาะ OVR 180 ครับ ความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 นะครับ พลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งค่า skill 3 ดาวนะฮะ ฝีเท้าจะเพิ่มขึ้นมาครับ 95 ครับ การเร่งความเร็ว 95 แล้วก็ความเร็วการวิ่ง 95 ครับ การเลี้ยงบอล 80 ครับ การรับ 71 แล้วก็สภาพร่างกายครับ 82 การส่ง 71 นะ แล้วก็การยิง 69 ส่วน work rate ครับเป็นกลางๆเหมือนเดิมครับ พลังแฝงให้มายิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วนะฮะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 นะครับ ตอนนี้นะฮะก็ติด top 5 ไป เดี๋ยวไปดู top 5 ตัวที่ 2 กันเลยฮะ มาครับ อันดับที่ 5 ตัวที่ 2 นะครับ ก็เป็น DJ Space นะครับ OVR 85 นะครับ ส่วนสูง 184 ครับ ความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 เนาะ ทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ พลังงานให้มา 4 ดาวครับ ท่า skill 3 ดาวเนาะ ส่วนฝีเท้าครับ 95 ครับ การเร่งความเร็ว 95 แล้วก็ความเร็วการวิ่ง 95 ครับ การเลี้ยง 82 แล้วก็การรับ 70 ฮะ สภาพร่างกาย 64 ครับ ส่วนการส่ง 64 ครับ การยิงฮะ 46 การยิงไม่ดีเลยนะ ส่วนพลังแฝงก็ไม่ให้มาครับ work rate เป็นสูงสูงเนาะ พลังแฝงไม่ให้มาเลยนะฮะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาทนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ top 5 นะ เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 4 กันเลยฮะ มาครับ อันดับที่ 4 จะมีอยู่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็เป็นซักโก้นะฮะ ตัวนี้นะครับ OVR 85 เนาะ 85 แต่ติด top 4 อะทุกคน 100 ส่วนสูงนะครับ 179 เนาะ ความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 เนาะ จากมาลีสวยมากนะฮะ ก็พลังงานให้มา 5 ดาวเต็มเลยนะครับ ค่า skill 3 ดาว น่าเล่นนะ ฝีเท้าถือว่าเร็วนะ เนี่ย ฝีเท้า 98 นะครับ การเร่งความเร็วก็ 98 ฝีส่วนความเร็วการวิ่งครับ 99 เนาะ การเลี้ยงบอล 81 ฮะ การรับ 72 แล้วก็สภาพร่างกาย 72 ครับ ส่วนการส่ง 66 การยิง 48 นั่นเองนะฮะ นี่พลังแฝงให้มาเลี้ยงเร็วนะฮะ แล้วก็ work rate เป็นสูงกลางนั่นเองนะครับ ราคาถูกมากครับอยู่ที่ประมาณ 300,000 นั่นเองนะครับก็ติด top 4 ไปนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดู top 3 ของเรากันบ้างฮะ มาครับ top 3 ของเราตัวแรกนะก็ top 3 จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ OVR 94 นะครับ ก็เป็นเมซุตนาวาสนะก็ส่วนสูงครับ172ครับความถนัดเท้าซ้าย2ขวา5เนาะจากสเปนนั่นเองพลังงานให้มา4ดาวครับท่า skill 4ดาวโอ้ ถือว่าเป็นแบ็คที่พิวนะโอ้ดู stat ตรงนี้ก่อนครับฝีเท้า99ฮะการเล่นความเร็ว100ครับความเร็วการวิ่ง98เนาะ การเลี้ยงบอล96ครับดู การเลี้ยงลูก99นะแล้วก็ควบคุมลูกบอล100โอ้ปฏิกิริยาอะไรพวกนี้ดีหมดเลยนะครับเนี่ย90หมดเลยนะครับ การรับครับ87ฮะส่วนสภาพร่างกาย64เนาะการส่ง90ครับแล้วก็การยิง73มีใครเคยใช้ตัวนี้ไหมฮะเป็นยังไงบ้างแนะนำผมหน่อยนะ นี่ครับพลังแฝงให้มา3อย่างครับพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนนะฮะแล้วก็เลี้ยงเร็วเล่นเพื่อทีมเนาะ work rate เป็นสูงกลางนะครับ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ32ล้านนะตอนนี้นะครับ ไม่มีใครขายด้วยนะฮะก็ ติด top 3ไปนะครับเดี๋ยวไปดู top 3ตัวที่2กันนะครับ อันดับที่3ตัวสุดท้ายนะครับเป็นคาร์ลอสอันเบโตเนาะก็ตำนานจากบราซิลนะครับส่วนสูง180ครับความถนัดเท้าซ้าย4ขวา5เนาะ ก็เป็นตัวไอคอนนะครับพลังงานให้มา4ดาวครึ่งครับท่า skill 3ดาวนะฮะ ส่วนฝีเท้าครับ99ครับการเร่งความเร็ว100ครับความเร็วการวิ่ง99เนาะ การเลี้ยง93เนาะเนี่ย stat ตามนี้นะ การรับ91ครับสภาพร่างกาย87แล้วก็การส่งครับ87เนาะการส่งดีด้วยนะครับการยิง68นั่นเอง ส่วนอัตราเกมบุกครับเป็นสูงกลางนะครับ พลังแฝงให้มา2อย่างนะครับ เลี่ยงเท้าไม่ถนัดเนาะแล้วก็เหนือชั้นนะครับ ส่วนราคาครับโอ้โหราคาแรงเหมือนกันนะ <laughs> อยู่ที่96ล้านถึง103ล้านนะณตอนนี้นะครับก็ ติด top 3ไปนะฮะเดี๋ยวไปดู อันดับที่2กันบ้างนะฮะ มาครับอันดับที่2ครับได้แก่ฟิล์มบงนะฮะ OVR 92นะครับเป็นการ์ด TY เนาะไม่ใช่ Ultimate นะครับส่วนสูง171ฮะ ความถนัดเท้าซ้าย3ขวา5เนาะจากเนเธอร์แลนด์นะครับตัวนี้จากเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้กำลังฮอตเลยนะถือว่าเป็นแบ็คเหมือนเล่นสไตล์เล่นปีกได้เลยพลังงานนะครับให้มา4ดาวครึ่งนะครับถ้า skill 3ดาวเนาะนี่ฮะฝีเท้า101ครับการเล่นความเร็ว101แล้วก็ความเร็วการวิ่ง101ครับ การเลี้ยงบอล97นะฮะการเลี้ยงลูก99แล้วก็ควบคุมลูกบอล95ครับความว่องไว101ไวนะปฏิกิริยาครับ89แล้วก็สมดุล101ฮะ การรับ79ครับสภาพร่างกาย74แล้วก็การส่ง82การยิง78ฮะ work rate เป็นสูงกลางครับพลังแฝงให้มา2อย่างเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 8-9 ล้านเนาะสำหรับฟิล์มบงฮะตัวนี้ก็ติดอันดับ 2 ไป เดี๋ยวไปดูอันดับที่ 1 กันเลยฮะมาครับอันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้ครับเป็นฟิล์มบงตัว Ultimate นะครับ OVR 94 นั่นเองส่วนสูงนะ171นะครับความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 เนาะ พลังงานให้มา 5 ดาวครับท่า skill 3 ดาวนั่นเอง นี่ครับฝีเท้า 103 ครับการเร่งความเร็ว 103 ความเร็วการวิ่ง 103 ครับ การเลี้ยง 99 เนาะ เนี่ยครับการรับ 81 สภาพร่างกาย 76 ครับแล้วก็การส่ง 84 เนาะการยิง 79 นั่นเองนะครับ นี่อัตรา work rate เกมบุกเป็นสูงครับเกมรับเป็นกลางนะครับพลังแฝงให้มาเหมือนเดิมนะครับเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วเนาะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 41-44 ล้านเนาะตอนนี้นะครับสำหรับฟิล์มบงนะฮะก็ติดอันดับ 1 ในณตอนนี้เนาะไม่มีใครที่ฝีเท้าดีเท่าฟิล์มบงนะครับณตอนนี้เนาะ ลิ้นจะพันกันนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแบ็คขวาที่มีฝีเท้าที่ดีที่สุดนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้ากราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งด้วยครับสวัสดีครับ